4 สัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังข้อเข่าเสื่อม 1. มีเสียงดังในข้อ เสียงดังก๊อบแก๊บเวลาลุกเดินหรือนั่ง 2. อาการปวดบวมโดยเฉพาะเวลาที่ลุกเดินหรือเดินลงบันไดหรือเดินขึ้นบันไดค่ะ 3. ข้อเข่าโก่งงอ หรือว่าผิดรูป 4. ข้อเข่ายึดติดนะคะ สังเกตได้ว่าเวลาที่เหยียดเนี่ยจะเหยียดไม่สุดค่ะ อาการเหล่านี้นะคะเป็นอาการที่บ่งบอกว่าข้อเข่าของคุณกำลังเสื่อม ถ้าท่านไม่อยากข้อเข่าเสื่อม ท่านต้องรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ อาการปวดที่มาจากโรคกระดูกพรุนนั้น ท่านต้องรับประทานอาหารที่มีสารอาหารให้ครบ โดยเฉพาะแคลเซียม ธาตุเหล็ก วิตามินดี วิตามินซี และ K2 ค่ะ